ฉันแล้วคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานที่ย้อนทิ้งไปยังได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ท
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ำขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ร่วมเดินทางมากับเรานะครับ เราก็เป็นเด็กน้อยสองคนที่ ที่เราพยายามเต็มที่ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้เราเสมอมาเลย เราสัญญากับทุกคนว่าเราจะทำให้มันเต็มที่ และดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ คุณก็สู้ๆ ผมก็สู้ๆ ทุกคนก็สู้ๆ ขอบคุณทุกคนครับ
อย่างที่นุกพูดนะฮะล้วนแล้วแต่ออกจากความรู้สึกจริงๆพวกเราไม่เคยเตรียมกันมา คำพูดที่ออกจากใจล้วนๆเพื่อนคนนี้ ก็รักเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ก็รักเพื่อนคนนี้เหมือนกัน ซึ่งในอนาคตพวกเราอาจจะเป็นแฟนกัน
เป็นไดละตันมันเนี่ย เอ้า
ขอบคุณนะ ที่คุณไม่ห้ามผมเลยเมื่อกี้ที่ผมพูดไป
มันเป็นเรื่องในอนาคตไงที่
อะไรนะ
ไม่ใช่ที่คุณพูดมาเมื่อกี้ไง
<laughs> อะไรนะพูดใหม่สิ
อ่ะ รู้ว่าผมผมฟังผิดเหรอ
โอเคเป็นเรื่องของอนาคต
เดี๋ยวขอส่งต่อผลงานเพลงซิงเกิลแรกจากไฟแล้วกันครับเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงบนดวงจันทร์ ร้องได้ร้องช่วยกันด้วยนะ